พาท่านมาที่บ้านหาดมาด ในหลวงพระบางประเทศลาว อันนี้เป็นชาวลาวสูงหรือว่า ชาวม้ง ซึ่งชาวม้งนั้นก็จะมี บ้านนะที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือบ้านเขาจะมุงหญ้าคา และพื้น นี่จะเป็นดินถ้าเป็นดินเหนียว แล้วข้างฝานี่ ก็จะเป็น ไม้ ฝาจะเป็นไม้นี่คือบ้านแล้วก็อีกหลังหนึ่งก็คือบ้านหลังนี้ นี่ฝาก็จะเป็น ไม้ไผ่ นี่ก็คือบ้านโบราณ นี่คือบ้านหาดมาด อยู่ในหลวงพระบางประเทศลาว คือหมู่บ้านนี้จะออกมาจาก หลวงพระบาง มาทางด้านชัยบุรีประมาณ 18 กิโลด้วยกันผมก็เหมารถมาก็แพงเหมือนกัน เหมารถมานี่ 1,800 ไม่ใช่ 1,300 นี่คือบ้านหาดมาดเมื่อกี้ก็ได้ นำขนมมาแจกเด็กๆเนี่ยเด็กๆเขาก็ได้ขนมกินกัน นี่ก็คือบ้านโบราณบ้านชาวม้ง บ้านหาดมาด ตอนนี้เด็กๆก็ได้แต่งชุด ชาวม้งอย่างสวยงาม มาให้ ทีมงานของเรานี่ได้ถ่ายรูป อันนี้ชุดนี้ก็จะเป็นเด็กก็จะอายเด็กก็จะอายนี่ก็วิ่งมาหาแม่ คือ เด็กบางคนนี่ก็ไม่เคยเจอคนแปลกหน้านะส่วนมากเขาก็จะ มีแต่คนในประเทศเขา ที่เขาได้พบได้เห็นหน้าในแต่ละวันแต่ละวันอันนี้มีคนแปลกหน้าไปก็ทำให้เด็กเนี่ย มันก็ไม่กล้าบางทีก็อายก็กลัวบ้างอะไรบ้าง นี่เด็กก็ หลายคนก็จะไปใส่ชุด ชาวม้งมาก็จะมองดูสวยงามนะ จริงเด็กก็จะตอนนี้มาแต่งตัว มารอเยอะอยู่แต่ เราไม่ได้อันนี้ ก็จะบางคนก็จะ เด็กถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะเขินอายหน่อยเด็กจะโตขึ้นมา แต่ประเพณีวัฒนธรรมที่นี่นี่ก็จะสุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้เราก็เริ่มแจกแล้วนะครับอันนี้ก็แจก นี่รถที่ผมเหมาไปนะครับ 1,300 บาท กับระยะทาง10 กว่ากิโลครับตอนนี้เด็กก็แต่งชุดชาวเขา ด้วยชาวเขาเผ่าม้งมารับ คือเราไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านนี่ บอกว่าอาจารย์อยากจะ มาแจกขนมให้เด็กเขาแต่งชุดชาวม้งมารับสิ่งของเนี่ยแป๊บเดียวเด็กเขาก็จะประมาณเกือบ30 คนนะแต่งชุด ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อ